คุกเข่า
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante.
Ahaṃ khamāmi, tumhehi me khamitabbaṃ.
Khamāmi bhante.
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นับ จุดธูป จุดธูปเทียน ไฟอยู่นั่น อยู่ข้างๆ ไม่ขีด
Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Kihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Kihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Kihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Gihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Gihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ Sikkhaṃ paccakkhāmi. ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Gihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
บัดนี้เธอทั้งสองได้มาเปล่งวาจาต่อหน้าพระรัตนตรัย พิจารณาธรรมกนิกปัจจเวกขณ์ พร้อมทั้งเปล่งวาจาขอลาสิกขาต่อหน้าพระรัตนตรัย การที่เราบวชมาเป็นบรรพชิต <coughs> ต้องอาศัยนิสัยสี่ คืออนุศาสน์แปด นิสัยสี่ อกรณียกิจสี่ เป็นเครื่องอยู่ของบรรพชิต อันประกอบไปด้วย จีวร เครื่องนุ่งห่มผ้าสามผืน บาตรเป็นบริขารสำหรับบริโภคอาหาร ใส่อาหารเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งของตัวเอง เสนาสนะที่อยู่อาศัย ครั้งโบราณให้อยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่รุกขมูล ปัจจุบันความเจริญมีมาก มีผู้ศรัทธามาก จึงสร้างวัดวาอารามเป็นที่อยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบสมณธรรม เมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องอาศัยอยู่ในวัด ที่กำหนดกฎเกณฑ์ทางกฎหมายของบ้านเมือง ก็เรียกว่าอยู่ในวัด และอาศัยเครื่องอยู่ของความเป็นบรรพชิต มีเสนาสนะ อันที่สี่ คิลานเภสัช เมื่อไม่สบายให้หาหยูกยามาฉัน เรียกว่ายาดองยาน้ำมดเต้า สี่อย่างนี้เป็นเครื่องอยู่ของบรรพชิตเนี่ย อันหนึ่งเป็นเรียกว่านิสัยสี่ ส่วนอกรณียกิจเนี่ย กิจที่ไม่ควรทำก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเราจะลาสิกขาแล้ว แล้วก็มาเปล่งวาจาลาสิกขา ว่า Sikkhaṃ paccakkhāmi ข้าพเจ้าขอลาสิกขา Gihīti maṃ dhāretha. ขอท่านทั้งหลายโปรดจำคำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ ครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรายังดำรงพระชนม์อยู่ การ lasika นี่น้อยมาก น้อยมากที่ผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนาและจะ lasika ไปเป็น อรหันต์นั้นน้อยมาก เพราะ ไม่มีค่านิยมที่บวชเข้ามาแล้วต้อง lasika แต่เมื่อสมัยปัจจุบันมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระองค์บรมศาสดา เป็นคตินิยม เมื่อเป็นลูกผู้ชายต้องบวช บวชให้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย เรียกว่าบวชมาเพื่อให้ศึกษาเรียนรู้ ตามหลักธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งโบราณมักบวชกันให้ได้ 3 พรรษา เมื่อ lasika ไปแล้วจะเป็นข้าหลวงเป็นข้าราชการดูแลนำประเทศชาติบ้านเมือง เรียกว่ารับราชการได้ แต่มาสมัยปัจจุบันมีการเรียนการศึกษามากขึ้น จึงเหินห่างในการบวชเรียนศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย แต่อย่างน้อยก็ได้พรรษาหนึ่งถือว่าเลิศประเสริฐ รองลงไปก็แค่ 15 วันเดือนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วการบวชเนี่ยเพื่อให้เราศึกษาเรียนรู้ คำโบราณมักกล่าวไว้ว่า เต็มบาตรกับไม่เต็มบาตร คนบวชเข้ามาในพุทธศาสนาถือว่าเต็มบาตร คนที่ไม่ได้บวชถือว่ายังไม่เต็มบาตร คำว่าเต็มบาตร บาตรนี่มาจากไหน ไม่ใช่บาตรพระ บาตรนี่คือค่า ของความเป็นพระ ก็เรียกว่าค่าของความเป็นพระคือค่าของตัวเอง มีค่าเท่ากับ 5 มาสก ต้องรักษา 5 มาสกอันนี้ของตัวเองไว้ตลอดชีวิตในความเป็นสมณะ ก็คือว่าเท่ากับ 1 บาทนั่นเอง เป็นเงินตราค่างวด 1 บาท เพราะ พระเรา หยิบของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาตล่วงละเมิดสิกขาบท เกินจาก 5 มาสกก็คือเกินจาก 1 บาท ขาดจากความเป็นพระ เรียกว่า เป็นปาราชิก อติมวัตถุ ขาดจากความเป็นพระ คือข้าวของที่สิ่งของที่เจ้าของไม่อนุญาตไม่ได้ให้ หยิบเข้าไปมีค่าราคาเท่างวด เกินจาก 1 บาทถือว่าขาดจากความเป็นพระ เพราะฉะนั้นความเป็นพระของเราเมื่อบวชเข้ามาพุทธศาสนาเนี่ยจึงมีค่า 1 บาทคืออันนี้ มีค่าหัว 1 บาทนั่นเอง เมื่อบวชเข้ามาแล้ว จึงจะรู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้จักประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์รู้จักสัมมาคารวะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักกตัญญูกตเวที จึงจะสมคำว่าทิดแปลว่าบัณฑิตที่เขานิยมยกย่องสรรเสริญเชิดชูกันว่า ผู้ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาจึงว่าทิดแปลว่าบัณฑิต ผู้ศึกษาเรียนรู้ผู้รู้แล้วผู้สุขแล้วนั่นเอง ผู้เต็มบาตรนั่นเอง เมื่อไม่ได้บวช ก็กลายเป็นคนไม่เต็มบาตร สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยหลักธรรมวินัยอย่างนี้ ไปเป็นสามีใครก็ได้สามีไม่เต็มบาตรไปเป็นพ่อใครก็ได้พ่อไม่เต็มบาตรเนี่ยคือความนิยม แต่ก็ไม่ค่อยได้หยิบยกมาพูด เคยให้ฟังทุกวันนี้ไม่ค่อยได้มาพูดถึงกัน อีกในหนึ่งก็คือว่า คำว่าบาตรแตกสลายขาดก็มาจากความเป็นพระนี่แหละ คู่กับฆราวาส พระเราครั้งโบราณใช้บาตรดินไปบิณฑบาตต้องทนุถนอมดูแลอย่างละเอียดถี่ถ้วน บิณฑบาตจึงต้องระมัดระวังไม่คึกคะนอง ไม่ปล่อยปละละเลยจนทำให้บาตรร่วงบาตรหล่นบาตรตกบาตรแตกนะ เมื่อตกหน้าบ้านใครก็เป็นอัปมงคลเข้าบ้านใครก็เป็นอัปมงคลกลายเป็นพวกพระบาตรแตก ใช้ไม่ได้ สังคมไม่ยอมรับนะ ส่วนฆราวาสนั้นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนทั้งสองฝ่ายเรียกว่าผู้ดีแต่สแล ถ้าคนไม่มีกตัญญูกตเวทีก็เรียกว่าพวกสแลขาด จึงมารวมกับคำว่าบาตรแตกสแลขาดสังคมไม่ยอมรับ ไม่นิยมให้เข้าหมู่ในคณะสังคมนั่นเอง เพราะนั้นสองอย่างนี้เมื่อมารวมกันเป็นข้อดีข้อเสียเปรียบเปรยคนที่ไม่มีความประพฤติดีประพฤติชอบไม่มีกตัญญูกตเวที พร้อมทั้งไม่ได้บวชด้วยก็เรียกว่าพวก บาตรแตกสแลขาดหรือบ้านแตกสแลขาดกันเอง แต่แล้วพระก็ไม่อยากจะเอาคำ ที่เป็นอัปมงคลของพระไปพูดเลยจึงกลายเป็นของฆราวาสล้วนๆเป็นพวกบ้านแตกสแลขาด สิ่งเหล่านี้เป็นอัปมงคลที่โบราณสอนบรรพชนลูกหลานมาสืบทอดมาคือความเป็นไทย เพราะมีหลักใจในพุทธศาสนา หลักใจในพุทธศาสนาคือมีศีลห้าข้อห้าประการเป็นพื้นฐานให้การประกอบคุณงามความดี คือการรักษากายวาจาเป็นผู้มีศีลรักษาใจเป็นผู้มีสติมีสมาธิ ผลคือปัญญาจึงจะเกิดนี่คือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าศีลสมาธิและปัญญา เมื่อมีศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้แล้วจึงได้ชื่อสมบูรณ์บริบูรณ์ในความเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน ก็เรียกว่าบัณฑิตนั่นแหละ แปลว่าบัณฑิตผู้รู้รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้จักประโยชน์ที่ใช่ประโยชน์รู้จักกตัญญูกตเวทีรู้จักกาลเวลานี่จึงสมกับคำว่ามนุษย์ผู้มีใจสูงผู้เจริญ ตรงกันข้ามเลยผู้ที่ไม่มีความรู้ไม่บวชไม่ศึกษาเล่าเรียน ก็มักจะเรียกไปต่างนานากัน เพราะฉะนั้นเมื่อ lasika ไปเป็นผู้ครองเรือนแล้วก็ต้องทำตนของตนให้มีหลักธรรมะโดยประการทั้งปวงนี้เรียกว่าศีลห้าข้อห้าพันกุศลกรรมบท10อย่าง ฆราวาสธรรม4อย่างก็คือธรรมะข่มจิตข่มใจสิ่งที่ไม่พึงพอใจไม่ชอบใจให้เกิดขึ้นในตัวเองอย่าได้แสดงข่มไว้ในใจ อากัปกิริยาวาจาต้องข่มไว้อย่าได้พูดอย่าได้แสดงอาการออกสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ประการที่สองให้มีขันติความอดทนอดกลั้นต่อสภาวะที่มากระทบ ประการที่สามให้มีสัจจะความจริงใจทำอะไรให้มีสัจจะพูดจริงทำจริงรักษาสัจจะรักษาเวลา ประการที่สี่ให้มีจาคะเสียสละ การเสียสละของฆราวาสผู้ครองก็เรียกว่าการให้ทาน ทานในที่นี้ท่านแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือวัตถุทานข้าวของสิ่งของ เครื่อง ข้าวปลาอาหารโภชนาหารเรียกว่าวัตถุสิ่งของเป็นทานอันที่หนึ่ง เรียกว่าเสียสละ สิ่งของปัจจัยเรียกว่าทานอันที่หนึ่งเพื่อบำรุงรักษาบวรพุทธศาสนา จะลงรักษาไว้ซึ่งพุทธศาสนาจึง ได้ชื่อว่าให้ทานคือวัตถุทาน ประการที่สองเมื่อเราบวชเรียนศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยมาแล้วว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์เป็นกษัตริย์ละ สละราชสมบัติ มาเป็นบรรพชิตเที่ยวเร่ร่อนขอทานชาวบ้านเขากินเป็นผู้ขอ ด้วยลำแข้งของตัวเอง ถือผ้าสามผืนเป็นวัตรอยู่ป่าอยู่โคนไม้เป็นวัตร เมื่อไม่สบายก็หาเปลือกไม้รากไม้มาต้มมาดองรักษาตัวเอง นี่คือหน้าที่ของบรรพชิตเมื่อเป็นคฤหัสถ์ก็ต้องมีปัจจัยสี่เช่นเดียวกัน ก็คือมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ยูกยารักษาโรคอาหาร สี่อย่างนี้เราต้องแสวงหามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องตามทำนองคองธรรมหรือศีลธรรมกฎหมายของบ้านเมือง จึงจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในสังคมในบ้านเมือง ประการที่สามเมื่อธรรมะเราได้เผยแผ่ประกาศออกไปแล้วเรียกว่าให้ธรรมะให้เป็นธรรมทานที่เราศึกษาเราเรียนมาแล้วสอนสั่งอบรมลูกหลานข้าทาสบริวาร ให้มีธรรมะก็เรียกว่าให้ธรรมทาน ประการที่สาม ให้อภัยทานสิ่งใดไม่พึงชอบไม่พึงปรารถนา ต้องให้มีคำว่าขอโทษขออภัยกันเรื่องนี้ เมื่อเขาขอโทษขออภัยแล้วไม่ให้อภัยกับเขาก็ถือว่าใช้ไม่ได้ เป็นผู้ไม่มีศีลธรรมในจิตในใจ จะต้องเป็นผู้ให้อภัย สามอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นหน้าที่ของฆราวาสผู้ครองเรือนผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาต้องเป็นผู้ให้ทาน วัตถุทานธรรมทานและอภัยทานสามอย่างนี้คือหน้าที่ต้องนำไปดำรงชีวิตประจำวันของเรา จึงจะได้ชื่อว่ามนุษย์ผู้มีใจสูงผู้เจริญ เป็นผู้เจริญทำอะไรก็เป็นผู้มีความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้า แล้วเราก็มีกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนของเราเป็นเครื่องหมายของคนดี ที่เราจะนำไปปฏิบัติจึงได้เกิดประโยชน์ ถ้าประพฤติได้ปฏิบัติได้อย่างนี้จึงได้สมกับคำว่าผู้มีใจสูงผู้เจริญสมกับคำว่ามนุษย์ ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญเอาไว้ว่าเลิศประเสริฐกว่าบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย เทวดาพรหมยักษ์ก็สู้มนุษย์ไม่ได้ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายก็สู้มนุษย์ไม่ได้ภูตผีปีศาจก็สู้มนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดเป็นผู้หาทางหลุดพ้นความดับทุกข์ได้ นี่คือคำว่ามนุษย์ผู้มีใจสูงผู้เจริญต่างกับคำว่าบุคคล บุคคลแปลว่ายุ่งวุ่นวายนั่นเพราะนั้นเธอทั้งสองจงจดจำนำไปปฏิบัติจึงจะเกิดประโยชน์ในการเป็นผู้ครองเรือนเป็นอุบาสกอุบาสิกา ทำหน้าที่ของตนของตนให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมศีลธรรมกฎหมายของบ้านเมืองจึงจะนำความสุขความเจริญมาให้และสำเร็จประโยชน์ทุกประการ ลาแล้วครับ